สวัสดีค่ะ บุ๋ม ปนัดดาไม่นิ่งเฉยตอกกลับคนแซะแรงเพราะภาพนี้ อุ้มท้องลงพื้นที่พร้อมทีมงานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบน้ำท่วมอย่างบุ๋ม ปนัดดา ทุกคนต่างนับถือน้ำใจของเธอชื่นชมอย่างมาก แต่ล่าสุดมิวายมีดราม่าเมื่อมีชาวเน็ต แซะเรื่องเงินคอมเมนต์ว่าไปส่วนตัวออกเงินส่วนตัวอย่าเอาเงินคนอื่นไปเที่ยว งานนี้สาวบุ๋มก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กดอกเตอร์ปนัดดาวงศ์ผู้ดีบอกว่าเรียนพี่บุ๋มดีใจมากค่ะที่มีคนมาคอมเมนต์แบบนี้ เพราะอยากอวดมานานแล้วค่ะ ว่าหนูทำงานเก่งมาก พี่คงไม่ทราบปีหนึ่งหนูได้ค่าพรีเซนเตอร์สินค้าที่พี่เห็นตามบิลบอร์ด ท้ายรถเมล์เท่าไหร่ รายการทีวีที่ทำทุกวันนี้วันละสองรายการได้เท่าไหร่ รวมถึงวิ่งงานทอล์กสินค้า สามถึงเจ็ด นาที ได้ สามหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทในแต่ละครั้ง แล้ววันหนึ่งหนูวิ่งหลายรายการ นี่ยังไม่รวมถึงงานอีเวนต์ประปรายและงานสอนหนังสือที่ไม่เคยรับเอง แต่โอนเข้ามูลนิธิให้หมด บอกเลยว่าปีนี้หนูจ่ายภาษีเยอะมาก รถหนึ่งคันสบายๆ ที่ยังไม่รวมซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงจิวเวลรี่ที่เป็นงานนอก เล่นหุ้นและกองทุน หนูภูมิใจในสิ่งที่หนูทำได้มากๆเลยค่ะ หนูถึงมีเงินบางส่วนที่เอาจัดตั้งมูลนิธิและช่วยเหลือผู้คนตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ทำมาตั้งแต่ก่อนจะมีคนเริ่มบริจาคให้และใช้ทุนส่วนตัวมาโดยตลอด ส่วนการลงพื้นที่เรายึดมั่นเสมอเงินบริจาคจากประชาชนต้องถึงมือประชาชนดังนั้น การเดินทางลงพื้นที่ของบุ๋มบุ๋มจ่ายเองทั้งหมด นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกวันนี้ยังต้องวิ่งกลับไปทำรายการและวิ่งกลับมาลงพื้นที่ เพราะเงินที่ใช้มันคนละส่วนกัน ส่วนทีมงานก็พยายามประหยัดเงินให้ได้มากที่สุด โดยการนอนวัดนอนเต็นท์และไม่เคยได้ค่าแรงสักบาท ส่วนการไปวัดร่องขุนที่พี่เห็นในภาพแล้วคิดเองเออเองว่าใช้เงินไปเที่ยว อยากจะบอกว่าวัดร่องขุนสามารถเข้าไปได้ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วหนูอยากไปกราบขอบพระคุณอาจารย์เฉลิมชัยที่ท่านวาดภาพหนูเป็นหนึ่งในผู้ปฏิบัติงานช่วยเหลือเชียงราย เป็นความภาคภูมิใจของชีวิตค่ะ หวังว่าคำตอบนี้คงจะเคลียร์ใจพี่และตาสว่างขึ้น ฝากติดตามการทำงานของพวกเราต่อไปนะคะ จะได้รู้ว่าเราตั้งใจกับสิ่งที่ทำมากแค่ไหน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ